การที่เราจะทำให้เรื่องราวอะไรบางอย่างประสบความสำเร็จนั้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจผมเชื่อว่า สิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนและที่สำคัญครับต้องปราศจากเงื่อนไข สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการ Just Change ผมก๊อปปี้จรินทร์ศิริบุตรก็มาพบกับคุณผู้ชมกันเป็นประจำที่นี่นะทาง เจ ซี ที วี ทุกๆวันศุกร์เวลา สองทุ่มครึ่งกันโดยประมาณนะครับเรื่องราวในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราอยากจะบอกว่า แน่นอนนะครับอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยติดตามรายการตั้งแต่ต้นจนจบ แขกรับเชิญพิเศษของเราวันนี้นะครับเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เรียกได้ว่าเธอมีทั้งฐานะที่เรียกได้ว่าเป็นเศรษฐีเธอมีทั้งฐานะที่เรียกได้ว่าอยู่เป็นสุขสบายแต่วันหนึ่งครับ ชีวิตของเธอก็ต้องเรียกว่าล่มสลายทุกอย่างติดลบ เธอเป็นหนี้หลายล้านบาท แต่อะไรครับที่จะทำให้เธอประสบความสำเร็จขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เธอบอกกับผมอย่างนี้ก่อนครับว่าเธอมีเป้าหมายเธอมีความมุ่งมั่น เธอมีสิ่งที่เธอจะต้องไปให้ถึง แต่เธอบอกอย่างเดียวนะครับว่าอย่ามีเงื่อนไข เรื่องราวในวันนี้นะครับน่าสนใจมากๆนะฮะอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ติดตามรายการ Just Change ของเราตั้งแต่ต้นจนจบ บอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าถือว่าเป็นสิ่งที่น่าจะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยประสบความสำเร็จได้อย่างไม่ยากเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับผมเชื่อว่าแขกรับเชิญรอคุณผู้ชมอยู่แล้วละครับเดี๋ยวเราไปพบกับเธอกันเลยดีกว่าครับ แขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้นะฮะนั่งอยู่กับผมตรงนี้แล้วนะครับต้องขอต้อนรับคุณตะวันฉายด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับต้นเรียกเอาอนุญาตเรียกพี่ต้อยดีกว่านะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะ
นะครับเพื่อความคุ้นเคยกันนะครับช่วงชีวิตที่ที่ผ่านมาจริงๆแล้วเนี่ยครอบครัวของพี่ต้อยเองก็ก็อยู่ในฐานะเรียกว่าสบาย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะสบายมาตั้งแต่เด็กๆเลยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อืมแต่แต่ว่าพี่ต้อยเล่าให้เราฟังว่าเอ๊ะทำไมเราจะต้องเอ่อมีการหาเงินเลี้ยงหรือว่าหาเงินเรียนเองอะไรเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ พอดีว่าครอบครัวของพี่เองเนี่ย
ครับ
คุณพ่อคุณแม่แยกกัน
อืม
ค่ะ ทีนี้พี่มีโอกาสไปอยู่กับคุณพ่อนะคะ
ครับ
ไปอยู่กับย่า
ฮะ
เอ่อ จนถึงตอนนั้นพี่เรียนอยู่ประมาณมหนึ่ง
อืม
กำลังจะขึ้นมสอง
ครับ
คุณแม่ไปเยี่ยม
อืม
ค่ะ พอพอท่านไปเยี่ยมเนี่ย เด็กอะนะคะโหยหาแม่ตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่าฮะอืมอืม
พอ เอ่อ ทีนี้ย่าเนี่ยด้วย ด้วยความที่ท่านกลัวว่าเราจะ เอ่อ แม่จะมาพูด เอ่อ เราโตแล้วแม่จะมาพูดแล้วเราจะไปตามแม่อะไรเงี้ย ท่านก็กันกัน
อ๋อ ครับ
ไม่ให้นอนด้วยกัน ไม่ให้เจอกัน
อืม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 
แม่ก็แอบไปเจอที่โรงเรียน
ครับ
แต่ทีนี้เราเป็นเด็กอะเราไม่เข้าใจ เราเราเข้าใจเรื่องเดียวคือ
อืม
ฉันคิดถึงแม่นะฉันอยากมีแม่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ๆ ๆ ๆ ในช่วงเวลานั้น
ใช่ค่ะก็ย่าย่าก็ห้าม
ครับ อืม ๆ
พอย่าห้ามเราก็คิดในใจแล้วว่า เราจะต้องอยู่ให้กับแม่ให้ได้
อืม
ก็ก็เลยตัดสินใจหนีออกจากบ้าน
อืม
ค่ะ
เพื่อประชดอะไรหรือเปล่าในช่วงเวลานั้น
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่ไหม?
มีเป้าหมายเดียวอยากอยู่กับแม่
อืม เป้าหมายเดียวอยากอยู่กับแม่
<laughs> ค่ะ ก็อยู่กับแม่ในช่วงนั้นได้ประมาณเจ็ดเดือน
ครับ
ก็ก็ค้นพบว่าอนาคตเราจะอยู่แค่นี้ไม่ได้
อืม
ค่ะ ต้องต้องเรียน
อืม
ดังนั้นก็เป็นความโชคดีที่พี่สาวรับมาเรียนที่กรุงเทพนะคะ
ครับ อืม
แต่แต่ว่าอาจจะเป็นคนที่ เอิ่ม พึ่งตัวเองตั้งแต่เด็กอะค่ะ
อือ อือฮึ
ก็เลยคิดว่าเราเราไม่น่าจะมาเป็นภาระของของของพี่
ครับ อ๋อครับ
ค่ะก็พยายามหา
ครับผมอืม
งานที่จะเรียน
อืม
เรียนเอง
เรียนเอง
ค่ะ
ตอนนั้นไปทำอะไรเพื่อที่เราได้ส่งค่าเทอมเอง ได้มีการใช้การซื้อเสื้อนักเรียน ซื้ออะไรเอง ตอนนั้นพี่ตะวันฉายไปทำอะไรครับ?
ไปเป็นคนรับใช้เขา
ไปเป็นคนรับใช้ตอนนั้นอายุประมาณ
ค่ะ ตอนนั้นอายุประมาณสิบเจ็ดสิบแปด
สิบเจ็ดสิบแปด
ค่ะ
ไปเป็นคนรับใช้ ทำงานบ้าน
ค่ะ
ตอนนั้นได้เท่าไรครับ?
ตอนนั้นได้สามร้อยค่ะ
ต่อ
ต่อเดือน
ต่อเดือน ตอนนั้นมุ่งไหมครับว่าจบแล้วเรามีเป้าหมายว่าเราจะไปทำงานอะไร หรือว่าเราจะไปใช้ชีวิตยังไงต่อไป
ก็มีเป้าหมายค่ะ
ครับ
จะต้องเรียนต่อให้จบปริญญาตรี
อืม
เพราะตอนนั้นเรียนจบแค่มมมสาม
ม. สาม
มสามไปสมัครงานตามโรงงาน
ครับ อืม
เพื่อตัวเองจะได้มีเวลาที่จะไปเรียนหนังสือ ช่วงช่วงนั้นเนี่ย
ครับ
เอ่อทำงานด้วยเรียนด้วย
อืมเรียนด้วย
ลำบากมากค่ะ
ลำบากมาก
น้ำ น้ำหนักสามสิบเจ็ด
ครับ
เพราะว่าผอม
อื้อฮือ ผอมมาก
ค่ะผอมมากแล้วไปโรงเรียนทั้งไปโรงเรียนทั้งเป็นลม
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วสุขภาพไม่ดีตั้งแต่เด็ก
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็เวลาไปทำงานนี้บางทีเขาหิ้วปีกจากรถเมล์
อืม
เพื่อเข้าห้องพยาบาล
เพื่อ ครับ
ค่ะ แต่ก็โชคดีว่าเราเรียนจบถึงระดับปวช
ปวช. จบมา
ค่ะ
ตอนนั้น ตอนนั้นเริ่มมีครอบครัวมีอะไรหรือยังครับ ตอนช่วงเวลานั้น?
ค่ะ พอพอจบเอ่อได้สักสองปีค่ะ
ครับ
ก็แต่งงาน
แต่งงานมีครอบครัว
ค่ะ มีครอบครัว
มีบุตรสอง คน
ค่ะ
นะครับ แล้วตอนนั้น ตอนนั้นก็ ก็เราก็ยังมีจุดมุ่งหมาย มีจุดมุ่งมั่น มีการ คือเราก็ต้องคิดว่าเราจะเลี้ยงลูกอย่างไรอีก
ใช่ค่ะ
เราจะต้องทำงานอะไรเลี้ยงลูกอีกตอนนั้นใช่ไหม?
อืมในช่วงนั้นเนี่ยเอ่อเราทำอยู่บริษัทในเครือสยามกลการ
ครับ
เรามีความรู้สึกว่าเราโชคดี
อืม
ค่ะ
โอ้โฮ เป็น คือดูใหญ่ ดูมั่นคง
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
อืม จนวันหนึ่งเราคิดว่า
ใช่ค่ะ
เอ๊ะ ไอ้ ไอ้ลักษณะงานที่เป็นงานประจำแบบนี้เนี่ย หรือว่างานอะไรลักษณะแบบเนี้ย มองอนาคตยังไงต่อไปไหม หรือว่ายังไง อะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ่อหลังหลังจากเป็นธุรการสักระยะหนึ่งเลขา
ครับ อืม
เลขาเอ่อผู้จัดการกรรมการ
กรรมการผู้จัดการอ๋อ
ลาออก
ลาออกครับผม
ค่ะลาออก พอลาออกเสร็จแล้วเขาก็เลื่อนเรา เพราะเราทำงานอยู่กับ
อืม
กับพี่เขา
อะฮะ
ค่ะเขาก็เลื่อนเราไปอยู่ในตำแหน่งนั้น
ไปเป็นเลขากรรมการผู้จัดการ
ใช่ค่ะเราก็ยังไม่คิดจะออกค่ะ <chuckles> ยิ่งคิดจะเกาะให้มันแน่นยิ่งขึ้น
อืม ๆ ๆๆเออ ยังไงเพราะว่าเราขึ้นมาตำแหน่งใหญ่ขึ้น
ใช่ค่ะ
อืม แล้วเป็นไงบ้างครับ ตอนนั้นก็ทำ ทำไปเรื่อย ๆ
ค่ะ
ได้รับเงินเดือนไปเรื่อย ๆ
ใช่ค่ะ
ครับ
พอดีวันหนึ่งอ่าพอดีคุณยายเสีย
ครับ
ค่ะแล้วก็เราขอลางาน
อืม
ช่วงนั้นเป็นงานที่ด่วน
อืม
แต่แต่เราก็มองว่าอ่ายายเนี่ยมีมีบทบาทกับจิตใจเรามากค่ะก็ก็ขอลา
ชีวิต ครับผม อืม ๆ
เขาบอกไม่ได้
อืม
แล้วเราก็ยังยืนยันขอลาเขาก็บอกว่าอ่าจนเขาอาจจะเกิดอารมณ์
ครับ
เขาบอกว่าถ้าถ้าเราไม่ไปเนี่ยงานศพยายเนี่ยจะเผาแล้วไหม้ไหม
อืม เออ
แรงนะคะ
ส กระทบกระเทือนอะไรจิตใจเราบ้างตอนนั้น
มากททำไมทำไมสิ่งที่เราทุ่มเทมา
อืม
ตลอด
ครับ
เราใส่ใจ
ไม่ลา ไม่ขาดไม่หยุด
ใช่ค่ะ
ไม่อะไรใด ๆ ทั้งสิ้น
เอ่อลูกป่วยนะคะเอาลูกไปไว้โรงพยาบาลแล้วก็รีบมาทำงาน
ครับ ก็มาทำงานอา
เอ่อมีภารกิจ
อืม
ไปจบเหลือเวลาสองชั่วโมงคือเหลือบ่ายสาม
ครับ อืม
บ่ายสี่บ่ายห้านี้มันก็จะจบแล้วเราก็กลับมาทำงานอันนี้แบบนี้เลย
อืม ครับ
ค่ะแล้วเราทำให้รู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เราทุ่มเทไปเนี่ย
อืม
มันไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลย
จนต้องลาออกแล้ว ออกดีกว่า
ก็ยังค่ะ
ยังไม่ออกอีก
เป็นเป็นคนกลัวความมั่นคง <laughs> ดังนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คืออ่าค่อยๆขยับ
อืม อา ค่อย ๆ เขยิบ
ค่อยๆขยับ
โดยที่เราอาจจะมีการติดต่อเรื่องของทำธุรกิจส่วนตัวด้วยตอนนั้นไปทำ
ใช่ค่ะ
อ เรื่องอะไรครับ?
อ่าคนข้างบ้านเขาทำหมูสวรรค์อร่อยมาก
อืม
เสร็จแล้วเราก็เป็นคนที่มีน้ำใจ
ครับ
เอามาให้เพื่อนทาน
อา
พอเพื่อนทานอร่อยเพื่อนก็บอกว่าเออเต็งซื้อมาเผื่อเรามั่งนะก็เลยเกิดเป็นธุรกิจเล็กๆขึ้นมา
อา ครับผม
เดือนหนึ่งรายได้ก็ประมาณสามสี่ร้อยค่ะสามสี่ร้อยค่ะ
สามสี่ร้อย เดือนหนึ่งในตอนนั้นที่แบบเราออกไปขอข้างบ้านมา แล้วก็อาจจะไปขายเพื่อน ๆ ต่อ
ใช่ค่ะ
ครับผม
เราก็เลยเอ๊ะถ้าที่นี่อร่อย
อืม
ทำไมเราไม่ลองไปนำเสนอที่อื่นใช่ค่ะ
ตอนนั้นเงินสูงสุดต่อเดือนได้ประมาณเท่าไรครับในการทำเรื่องนั้น
สองแสน
สองแสน บาท
ค่ะ
จากการที่เราทำหมูสวรรค์ไปเรื่อย ๆขยายธุรกิจไปเรื่อย
ใช่ค่ะนี่กำไรอย่างเดียว
ๆกำไรอย่างเดียว สองแสนบาท
ค่ะ
ใช้ชีวิตอยู่กับมันนานไหมครับ?
อืมประมาณตอนนั้นอายุสามสิบสามสามสิบเอ็ด
อืม
นะคะสามสิบเอ็ด
ครับ
จบอยู่ที่ประมาณสามสิบเก้า
ครับ
ตอนตอนสี่สิบนี้ไปเริ่มทำอู่ค่ะ
อืม ก็ไปเริ่มทำอู่กับ
ค่ะก็ประมาณแปดเก้าปี
กับที่บ้านอืม ก็อยู่กับตรงนั้น
ค่ะ
แล้วก็ ก็รายได้ก็พอสมควรอยู่เหมือนกัน
เยอะค่ะ
เยอะเหมือนกันในกับการที่เราสามารถที่จะเลี้ยงชีวิตเราได้
ค่ะ
เลี้ยงครอบครัว ดูแลครอบครัวได้ในตอนนั้น
สร้างชีวิตได้เลย
สร้างชีวิตได้เลย
ค่ะ
อะไรที่ทำให้เราถึงต้องเปลี่ยนจากการทำหมูสวรรค์ไปทำอย่างอื่น หรือว่าไปดูธุรกิจอื่น ๆ
พอดีช่วงหนึ่งเอ่อ มีโอกาสวิ่งไปทางคลองคลองเอ่อรังสิตนครนายกนะคะรถมันติด
ครับ อืม
ทีนี้รถเรามันก็จะไปต่ออยู่กับรถที่เขาบรรทุกหมูสดๆมา
ครับ
ค่ะ
หมูยัง ยังเป็น ๆ อยู่
ยังเป็นๆเนี่ยก็ดิ้นแล้วก็แบบแย่งกันเบียดกันอะไรเงี้ยหมูบางหลายๆตัวก็คือน้ำตาไหล
ครับ อืม ครับ
เราก็มองเออเนาะแต่เราก็ไม่ค่อยได้คิดอะไรค่ะแต่ทีนี้เราก็ค่อยๆมานั่งคิดว่าคนคนที่เขาทำนะคะเขาบอกว่าหมูตัวหนึ่งอ่ะเอ่อทำหมูสวรรค์เนื้อสวรรค์ได้แค่โลเดียว
ครับ อืม ต่อหมู หนึ่ง ตัว
ต่อหมูหนึ่งตัว
ครับ
เราก็ต้องมานั่งนึกนั่งคำนวณเออแล้วเราสั่งวันละสามร้อยโล
อืม
แล้วหมูโอ้
ต้องใช้หมูถึงกี่ตัว
ต้องใช้หมูถึงสามร้อยตัวอ่ะเราก็เริ่มเข้าข้างตัวเองว่า
อืม ครับ
ก็เราไม่ได้สั่งค่า
อืม
เราก็คิดอย่างนั้นแต่ทีนี้เราก็บอกว่าแต่ก่อนที่เราจะทำเขาสั่งเดือนหนึ่งสิบกว่าโลแต่พอเรามาทำวันละสามร้อยโลเราไม่สั่งค่าเราใครจะสั่งค่าคือจะทะเลาะกันอยู่ในตัวเอง
อะฮะ ครับ อืม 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 คือจะคิดอยู่ในตัวเองนี่แหละ
รถมันก็ยังใช่ใช่ค่ะ
ครับ คือตรงนั้นก็เลิกทำไป
ค่ะ
แล้วก็มาทำเปิดอู่ซ่อมรถเหรอครับ
ซ่อมรถค่ะ
อืม
ร่วมหุ้นกับพี่ชาย
ครับ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ดูแล้วเราก็ไม่น่าจะถนัด
ไม่ถนัดค่ะ
อืม
แต่แต่เราก็มองว่าเราเติมเต็มซึ่งกันและกันไงฮะ
ครับ
พี่อาจจะทำเรื่องบัญชี
อืม
เรื่องการไปติดต่อประสานืงาน
อ มครับ
พี่ชายก็ดูแลคนงานแล้วก็ซ่อมรถไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม อืม ๆ
แต่เผอิญว่าช่วงหนึ่งที่พี่ชายไม่สบาย
ครับ
พี่ต้องดูแลงานพี่มืดแปดด้าน
อืม เราก็เลยต้องไปหาสิ่งที่เราทำเอง
ใช่ค่ะก็ทำก็ทำสวนอาหาร
ครับ อืม
เริ่มทำสวนอาหารขึ้นมาพอทำสวนอาหารนะคะปกติสุขภาพตัวเองก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วทีนี้ตัวเองต้องนอนเอ่อตีสอง
ครับ ครับ อืม
ตีสองทีนี้บางทีแขกเขายังไม่กลับ
อืม แล้วตอนนั้นตอนนั้นครอบครัวเป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะ
หลังจากที่ คือตอนนั้นก็แยกกับสามีแล้ว
ใช่ค่ะ
ลูกก็
อยู่กับเราทั้งสองค่ะ
ยังอยู่กับเราเราก็ เราก็เลี้ยงลูกด้วยอะไรด้วยดูแลลูกด้วย
ดูแลค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นร้านอาหารนี่ทำได้นานไหมครับ?
เอ่อทำได้อยู่ประมาณน่าจะสองปีค่ะ
สองปี
พอดีช่วงนั้นภาวะเศรษฐกิจตกพอดีปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
อืม หลายส่วนมากเข้ามากระทบกับชีวิตเราแน่นอน
หลายส่วนค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเป็นไงบ้างหลังจากที่น่าจะ น่าจะมีเงินเก็บพอสมควรถูกไหมครับ หลังจากที่ถ้าเกิดคุณผู้ชมได้ฟังหรือว่าได้ย้อนไปเนี่ย
ค่ะ
คือพี่ คุณตะวันฉายเองมีทุกอย่างมีครบหมดเลย
ค่ะ
เมื่อฟองสบู่แตก เมื่อธุรกิจเริ่มโซซัดโซเซ สิ่งที่มากระทบกับชีวิตของเราเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ ก็เอ่อเราไม่ได้คิดอะไรค่ะคิดแต่ว่าถ้าถ้าถ้ามันแย่เราก็ต้องขยันขึ้น
อืม อืม
แล้วก็พยายามพยุงธุรกิจไว้
ครับ
เพื่อเพื่อให้มันอยู่รอดอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
เอ่อก็พยายามขายขายทรัพย์สินที่มีอยู่
อืม
<laughs> เพื่อเพื่อที่จะมาพยุง
เพื่อมาพยุงธุรกิจที่เรากำลังทำ
ใช่ค่ะใช่
ก็พยายามเอาทรัพย์สินที่มี ไม่ว่าจะเป็นที่เราหามาได้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ยังคงมีอยู่
ค่ะ ค่ะ
เริ่มทยอยขายไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
ขายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อพยุงธุรกิจให้มันอยู่ได้
ใช่ค่ะ
ขายไปถึงแค่ไหนครับ
ก็ขายจนหมดค่ะ
ขายจนหมด
คือคือคือมันหมดโดยที่เราบางบางทีเอ่อในช่วงนั้นมันเหมือนกับเราเรามีแต่ คิดว่าจะทำยังไงให้มันอยู่ได้
อืม
เคยคิดจะกลับไปทำหมูสวรรค์นะคะ
อืม
เคยคิดแต่ก็ถามตัวเองว่า เอ่อคือคืออาจจะเป็นคนที่รักษาคำพูดด้วยนะคะ
ครับ อืม
สิ่งหนึ่งที่เราจะแบ่งปันกับผู้คนคือถ้าเราถมน้ำลายลงไปแล้วอะ
อืม
อย่ากลับเอามากินอีก
อืม
ส่วนส่วนหนึ่งส่วนที่สองก็คือเอ่อคือเรามองว่ามันคุ้มไหมกับการที่เราจะกลับไปทำบาป
อืม เดี๋ยวนะครับ ต้องย้อนไปนิดหนึ่งว่า สิ่งที่เราทำมาทุกอย่างเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นนำเข้ารถมา นำเข้าจากรถต่างประเทศมาขับ มีบ้าน มีอะไรอย่างงี้ จนวันหนึ่งเราไม่เหลืออะไรเลย
ค่ะ
แล้วแล้วตอนนั้นเรารู้สึกยังไงคิดยังไงบ้าง?
ค่ะ คิดอย่างไรใช่ไหมคะ อืมเครียดเครียดเคยคิดแม้กระทั่งจะฆ่าตัวตาย
เออ จนไม่รู้ว่าดวงชะตา หรืออะไรก็แล้วแต่ มันอาจจะทำให้เกิดโชคขึ้นมาก็เป็นได้เนาะ
ค่ะก็มีน้องรักคนหนึ่งอะค่ะเขาก็บอกว่าพี่เอ่อเขาบอกว่ายาตัวนี้ดีนะ
ครับ อืม
อยากให้พี่กิน
อืม
เขาบอกว่าจะทำให้พี่มีแรงขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทีนี้พี่ก็เลยคิดว่าก็ก็ลองเอามาแต่พี่ไม่มีตังค์
ครับ อืม
เขาบอกไม่เป็นไรพี่เอาไปกินก่อนเราก็กินให้มันหมดขวดเพราะเขาอุตส่าห์มาให้ใช่ไหมคะพอกินหมดแล้วปรากฏว่าร่างกายเราเปลี่ยน
อืม ครับผม อืม พอมันเริ่มไล่ส
เอ่อยังยังไม่หมดขวดนะคะ
สิ่งต่าง ๆออกไปแล้วครับ
แค่ประมาณครึ่งขวดเนี่ยร่างกายเราเปลี่ยนแล้ว
อืม ครับ
อะไรที่เราไม่เคยมีแรงอะไรที่เราไม่มีชีวิตชีวามันเปลี่ยนอะ
อืม มันเปลี่ยน
พลังชีวิตกลับคืนมาถึงทำให้เราเข้าใจว่าอ๋อคำว่าพลังชีวิตมันสำคัญอย่างนี้นี่เอง
อืม ๆ อือฮึ